ที่มาและความสำคัญ จุดเริ่มต้นของโรงแรมนี้เริ่มต้นจากความฝันของนักธุรกิจชาวไทยวัย ห้าสิบสี่ ปี ชื่อว่าคุณเทวฤทธิ์ สอนศรีมงคล ที่หลงใหลในความงามของทะเล เขาต้องการสร้างสถานที่พักผ่อนที่สามารถนำเสนอความงดงามของธรรมชาติ และวัฒนธรรมท้องถิ่นให้กับนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก แนวคิดและการออกแบบ ออกแบบโดยผสมผสานความเป็นไทย เข้ากับความทันสมัยได้อย่างลงตัว การตกแต่งภายในโรงแรม ใช้วัสดุเรียบง่าย ไม่หรูหรา มีสิ่งอำนวยความสะดวก และบริการที่หลากหลาย เพื่อตอบสนองความต้องการของนักท่องเที่ยวทุกรูปแบบ โลโก้จะเป็นภาพพระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้า เป็นองค์ประกอบหลักที่โดดเด่น สะท้อนถึงชื่อโรงแรม แฟรนไชส์โรงแรมในประเทศไทย โรงแรมระดับ budget จะเน้นความสะดวกสบาย และราคาประหยัด โรงแรมระดับ mid-scale จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันมากขึ้น โรงแรมระดับ luxury จะเน้นความหรูหราและบริการระดับพรีเมียม ก่อนที่จะตัดสินใจที่จะลงทุนทำแฟรนไชส์ของโรงแรม จะต้องพิจารณาถึงงบประมาณ และเลือกทำเลที่ตั้งที่มีการคมนาคมที่สะดวก ข้อดีของการซื้อแฟรนไชส์โรงแรม ช่วยลดความเสี่ยงในการทำธุรกิจ เนื่องจากมีแบรนด์ที่เป็นที่รู้จัก และมีระบบการจัดการที่เป็นมาตรฐานอยู่แล้ว ข้อเสีย ค่าใช้จ่ายสูง ธุรกิจโรงแรมมีการแข่งขันสูง การเลือกแฟรนไชส์ที่เหมาะสม จะต้องวางแผนธุรกิจให้รอบคอบ ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจแฟรนไชส์โรงแรมอย่างละเอียด ทั้งข้อดี ข้อเสีย ค่าใช้จ่าย และเงื่อนไขต่างๆ กลุ่มเป้าหมายจะเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาพักผ่อนหย่อนใจ มากับครอบครัว และต้องการความสะดวกสบาย หรือกลุ่มคู่รักที่ต้องการความเป็นส่วนตัวและปลอดภัย กลุ่มลูกค้าที่ต้องการใช้บริการโรงแรม เพื่อการจัดประชุมการสัมมนา งานเลี้ยง และกลุ่มลูกค้าที่เดินทางมาเพื่อศึกษาต่อในสถาบันศึกษาใกล้เคียง ต้องการที่พักที่ราคาประหยัด สะดวกสบาย และปลอดภัย วัตถุประสงค์ของการศึกษา เพื่อเปรียบเทียบจุดแข็งจุดอ่อน หาแนวทางในการพัฒนาและปรับปรุงกลยุทธ์ทางธุรกิจของโรงแรม ข้อมูลที่ใช้ในการศึกษา ประวัติความเป็นมา โครงสร้างธุรกิจและการดำเนินงาน กลยุทธ์ทางการตลาด
วิธีการศึกษา วิธีการศึกษาของเรามี สาม ระดับ หนึ่ง การเก็บและรวบรวมข้อมูล สอง การวิเคราะห์ข้อมูล สาม การสรุปผลและเสนอแนวทาง โครงสร้างองค์การโรงแรมของเรามี สิบ แผนก หนึ่ง แผนกส่วนหน้าหรือแผนกต้อนรับ สอง แผนกแม่บ้าน สาม แผนกอาหารและเครื่องดื่ม สี่ แผนกจัดเลี้ยงและกิจกรรม ห้า แผนกการขายและการตลาด หก แผนกบัญชีและการเงิน เจ็ด แผนกบุคคล แปด แผนกวิศวกรรมและบำรุงรักษา เก้า แผนกรักษาความปลอดภัย สิบ แผนกเทคโนโลยีสารสนเทศ สามจุดหนึ่ง กลยุทธ์โรงแรมของเราเป็นดังนี้ หนึ่ง การสร้างแบรนด์ที่แข็งแกร่ง โรงแรมควรสร้างเอกลักษณ์ของแบรนด์ให้ชัดเจนและแตกต่างจากคู่แข่ง สอง ทำความเข้าใจกับกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจน เช่น นักท่องเที่ยว นักธุรกิจ หรือครอบครัว สาม มุ่งเน้นการบริการที่เป็นเลิศ การบริการที่ดีเยี่ยมคือหัวใจสำคัญของธุรกิจโรงแรม สี่ การใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ เทคโนโลยีเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ลูกค้า เช่น การจองห้องพักออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ ห้า สร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า สร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้แก่ลูกค้า เช่น การจัดโปรโมชั่นพิเศษ หรือการมอบสิทธิประโยชน์สำหรับลูกค้าประจำ
หก บริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงแรมมีการบริการจัดการรายได้ที่เหมาะสม เช่น กำหนดราคาห้องพักที่ยืดหยุ่นตามฤดูกาล การเสนอแพ็กเกจที่น่าสนใจ หรือบริหารจัดการต้นทุนอย่างมีประสิทธิภาพ การทำเช่นนี้จะช่วยทำให้โรงแรมมีรายได้ที่มั่นคง และสามารถแข่งขันได้ในระยะยาว เจ็ด ทำการตลาดอย่างมีประสิทธิภาพ โรงแรมควรมีการตลาดอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการ อาจใช้ช่องทางออนไลน์ เช่น โซเชียลมีเดีย เว็บไซต์ของโรงแรม หรือเว็บไซต์จองโรงแรม นอกจากนี้การตลาดแบบออนไลน์ เช่น การเข้าร่วมงานแสดงสินค้า หรือการทำโปรโมชั่นกับบริษัทต่างๆ ก็ยังคงมีสำคัญ แปด พัฒนาอย่างต่อเนื่อง อุตสาหกรรมโรงแรมมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ โรงแรมควรให้ความสำคัญการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เช่น การปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวก การนำเสนอสินค้าและบริการใหม่ๆ หรือการฝึกอบรมพนักงาน การทำเช่นนี้จะช่วยให้โรงแรมสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่เปลี่ยนแปลงไปได้อย่างทันท่วงที เก้า สร้างความร่วมมือกับพันธมิตร โรงแรมสามารถสร้างความร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจอื่นๆ เช่น บริษัทนำเที่ยว ร้านอาหาร หรือสถานที่ท่องเที่ยว เพื่อนำเสนอสินค้าและบริการที่หลากหลาย และตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้มากขึ้น สิบ ทำให้ความสำคัญ กับความคิดเห็นของลูกค้า โรงแรมควรให้ความสำคัญกับความคิดเห็นของลูกค้า ทั้งคำชมและคำติชม การได้รับฟังความคิดเห็นของลูกค้า จะช่วยให้โรงแรมเข้าใจความต้องการของลูกค้า และนำข้อมูลมาปรับปรุงการบริการได้ดียิ่งขึ้น สามจุดสอง คู่แข่งโรงแรมในประเทศไทย หนึ่ง โรงแรมอื่นๆในพื้นที่เดียวกัน ลักษณะโรงแรมที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงและมีกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายคลึงกัน เช่น โรงแรมระดับเดียวกัน โรงแรมที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกใกล้เคียงกัน หรือโรงแรมที่เน้นการให้บริการที่คล้ายกัน การเป็นคู่แข่ง โรงแรมเหล่านี้เป็นคู่แข่งโดยตรง เนื่องจากลูกค้ามักจะเปรียบเทียบราคา สิ่งอำนวยความสะดวก และบริการของโรงแรมต่างๆในพื้นที่เดียวกัน ก่อนตัดสินใจเลือก สอง รีสอร์ท ลักษณะที่พักเน้นบรรยากาศที่ผ่อนคลาย มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่หลากหลาย เช่น สระว่ายน้ำ สปา และกิจกรรมกลางแจ้ง มักตั้งอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ เช่น ชายทะเล ภูเขา หรือชนบท การเป็นคู่แข่ง รีสอร์ทเป็นคู่แข่งกับโรงแรม โดยเฉพาะโรงแรมที่ตั้งอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยว เนื่องจากลูกค้าที่ต้องการพักผ่อนและสัมผัสธรรมชาติอาจจะเลือกที่พักรีสอร์ทแทนโรงแรม สาม บริการที่พักระยะยาว ลักษณะอพาร์ตเมนต์หรือคอนโด ให้เช่ารายเดือนหรือเป็นรายปี มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่จำเป็น เช่น ห้องครัว ห้องซักผ้า และพื้นที่นั่งเล่น การเป็นคู่แข่ง บริการที่ระยะยาวเป็นคู่แข่งกับโรงแรม โดยเฉพาะโรงแรมที่เน้นกลุ่มลูกค้าที่ต้องการพักระยะยาว เนื่องจากลูกค้ากลุ่มนี้อาจพิจารณาเช่าอพาร์ตเมนต์หรือคอนโดแทนการพักที่โรงแรม
สี่ การแชร์ที่พัก ลักษณะการเช่าห้องพักหรือบ้านจากเจ้าของที่พักโดยตรงผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ การเป็นคู่แข่ง การแชร์ที่พักเป็นคู่แข่งกับโรงแรม เนื่องจากลูกค้าที่ต้องการที่พักราคาประหยัดหรือต้องการความเป็นส่วนตัวมากขึ้น อาจเลือกใช้บริการแชร์ที่พักแทนการพักที่โรงแรม ห้า โรงแรมแบรนด์ต่างประเทศ ลักษณะโรงแรมที่มีชื่อเสียงและมาตรฐานระดับสากล มักมีสิ่งอำนวยความสะดวกและบริการที่ครบวงจร การเป็นคู่แข่ง โรงแรมแบรนด์ต่างประเทศเป็นคู่แข่งกับโรงแรมท้องถิ่น โดยเฉพาะโรงแรมที่ต้องการดึงดูดนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศ เนื่องจากนักท่องเที่ยวรายคุ้นเคยและเชื่อมั่นในแบรนด์โรงแรมต่างประเทศมากกว่า บทสรุป โรงแรมของเราพร้อมมอบประสบการณ์การพักผ่อนที่น่าจดจำให้กับทุกท่าน ด้วยทำเลที่ยอดเยี่ยม สิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน และบริการที่ประทับใจ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ต้อนรับท่านสู่โรงแรมของเรา เราขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ